วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง เจริญพร เจริญมั่ง เจริญมี เจริญศรี เจริญชน เจริญสุข เจริญผล เจริญพรรณะเสมอสมัย นิราชทุกข์ นิราชโศก นิราชโรค นิราชภัย ประสงค์สัพพกุศลใดขอจงสมประสงค์เถิด ขอความเจริญในธรรม ในบุญกุศลคุณงามความดี จงบังเกิดมีแก่มวลมิตรพี่น้อง พุทธศาสนิกชนท่านสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพ เจ้าอาวาสวัดป่าเมืองแก้ว คือพระมหานันทพัทธ์เกสวสมาโนคือตัวอาตมานี้ ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าเมืองแก้ว ถูกต้องตามกฎระเบียบของมหาเถรสมาคม เรียบร้อย เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม แต่เรื่องที่อาตมาภาพจะได้เจริญพรแจ้งให้ญาติโยมมวลมิตรพี่น้องทราบ เกี่ยวกับวัดป่าเมืองแก้วในช่วงระหว่างนี้นั่น ก็เพราะว่าวัดป่าเมืองแก้วในขณะนี้ กำลังดำเนินการก่อสร้างอุโบสถสังฆสภา คงคาล้อมเขตอุทยานพุทธาวาส เพื่อเป็นที่ ประกอบสังฆกรรม ของ คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ซึ่งมาจากทิศทั้งสี่ที่ยังไม่มาก็ขอให้ได้มา ที่มาแล้วก็ขอให้อยู่เป็นสุขตามทิฏฐวิหารธรรม และในการดำเนินการก่อสร้างอุโบสถสังฆสภา ของวัดป่าเมืองแก้วนั้น นอกจากว่าจะเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ต่อคณะสงฆ์ทั้งปวงแล้ว ยังจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวพุทธ และท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่มีความประสงค์ในการใช้สถานที่ อุโบสถสังฆสภาหลังนี้เป็นที่ประชุมอบรมสัมมนา ทั้งภาควิชาการทั้งภาคปฏิบัติได้ เพราะฉะนั้นจึงสรุปว่าการก่อสร้างอุโบสถสังฆสภา ของวัดป่าเมืองแก้วนั้นเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ต่อพี่น้อง ชาวพุทธทั้งหลายและท่านสาธุชนทั่วไป ฉะนั้นอาตมาภาพจึงขอเชิญชวนญาติโยมมวลมิตรพี่น้อง ได้ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคทรัพย์ ตามกำลังศรัทธา เพื่อดำเนินการสมทบทุนก่อสร้างอุโบสถสังฆสภา ให้แล้วเสร็จสืบต่อไป ก่อนที่จะพูดอะไรต่อไปนั้นจะกล่าวถึงคำว่าโบสถ์เสียก่อน คำว่าโบสถ์ตัดมาจากคำว่าอุโบสถคำว่าอุโบสถนี้เป็นชื่อของสังฆกรรมอย่างหนึ่ง ที่พระสงฆ์จะต้องพร้อมเพรียงกันทำในเขตสีมาทุกกึ่งเดือนและสิ้นเดือน ภาษาวัดเรียกว่าทำอุโบสถคือสวดปาติโมกข์ หรือการที่อุบาสกอุบาสิการักษาศีลแปดในวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำ ตลอดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งก็เรียกว่ารักษาอุโบสถ ดังนี้เป็นต้น ทีนี้การสร้างอุโบสถหรือการสร้างโบสถ์นั้น ได้บุญมากน้อยอย่างไร นักปราชญ์บัณฑิตในทางพระศาสนา ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าการสร้างโบสถ์นั้นได้บุญมากอย่างยิ่ง ที่ว่าการสร้างโบสถ์ได้บุญมากนั้นก็เพราะว่า หนึ่งโบสถ์เป็นถาวรวัตถุ สองโบสถ์สร้างด้วยวัตถุที่มีราคาแพง สามโบสถ์เป็นที่รวมศิลปะต่างๆของชาติ สี่โบสถ์ที่สร้างแล้วนานไปหมดอายุของสิ่งก่อสร้างเหลือแต่โบสถ์พระสงฆ์เข้าไปอาศัย ทำสังฆกรรมบนพื้นโบสถ์นั้นได้ โดยไม่ผิดหลักพระธรรมวินัย สี่การสร้างอย่างอื่นถึงจะสร้างสวยงามใหญ่โตปานใดก็ให้ประโยชน์ เพียงอยู่อาศัยเท่านั้นส่วนการสร้างโบสถ์ให้ประโยชน์ในการอยู่อาศัยก็ได้ให้สำเร็จสังฆกรรมต่างๆได้เช่นการบวชนาคเป็นต้น หก โบสถ์เป็นที่ประดิษฐานองค์พระประธาน จำลองแทนองค์ของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นการสร้างโบสถ์จึงเสมือนว่าเป็นการสร้างที่ประทับถวายองค์พระพุทธเจ้า เจ็ดผู้สร้างโบสถ์ได้บุญในฐานะที่สร้างเสนาสนะ ที่พระพุทธองค์ทรงยกย่องว่าการให้ที่อยู่อาศัยได้ชื่อว่าเป็นผู้ให้ทุกทุกอย่างแล้วยังได้ชื่อว่าสร้างวิมานมหาพรหมอีกด้วยเพราะโบสถ์เป็นสถานที่ที่พระสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกา และพุทธศาสนิกชนทั่วไปเข้าไปทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นเป็นประจำเจริญพระกรรมฐานภาวนาและทำกิจการพระศาสนาอื่นๆที่สำคัญสำคัญ หรือที่จะทำกิจการอื่นเพื่อความศักดิ์สิทธิ์เป็นสวัสดิมงคลก็นิยมทำกันในโบสถ์ดังนั้นการสร้างโบสถ์จึงเท่ากับสร้างวิมานมหาพรหม จึงนิยมว่าได้บุญมาก เท่าที่ยกกล่าวมานี้เพียงเล็กน้อยพอเป็นแนวทางให้เห็นว่าการสร้างโบสถ์เป็นบุญกุศลอย่างไรถ้าพิจารณากันอย่างกว้างๆก็จะเห็นว่าการสร้างโบสถ์ได้บุญตั้งแต่ขั้นต่ำเล็กน้อย จนไปถึงขั้นสูงสุดชาวพุทธผู้มีใจบุญทั้งหลาย จึงนิยมสร้างด้วยทุนทรัพย์ของตัวเองหรือด้วยการรวมทุนกันหลายๆคนสร้างไว้ บางคนถึงกับพูดว่าถ้าจะตายก็ขอให้ได้สร้างโบสถ์กันก่อนเถอะดังนี้ก็มีอันนี้เป็นเครื่องยืนยันให้เห็นว่าโบสถ์เป็นหลักสำคัญของการวัด ตลอดถึงการพระศาสนาผู้มีศรัทธาจึงได้นิยมสร้างกันมาตั้งแต่โบราณกาล จนถึงปัจจุบันนี้ฉะนั้นอาตมาภาพ มีความประสงค์ให้ญาติโยมท่านสาธุชนเราท่านทั้งหลายได้บุญกันมากๆจึงขอเจริญพรเชิญชวนมวลมิตรพี่น้องทุกท่าน ร่วมด้วยช่วยกันสร้างอุโบสถสังฆสภา วัดป่าเมืองแก้ว ให้แล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์ ต่อไปการที่ อาตมานำศรัทธาญาติโยมสร้างวัดวาอารามวัดป่าเมืองแก้วในปัจจุบันนี้นำญาติโยมสร้างอุโบสถหรือว่าโบสถ์นั้น ความจริงก็เป็นหน้าที่ของญาติโยมแต่ในสมัยปัจจุบันนี้ถ้าพระไม่นำญาติโยมก็ไม่รู้จะไปทางทิศทางใดเหมือนกันเพราะฉะนั้น พระต้องนำทำดีเป็นที่ยิ่ง โยมต้องวิ่งตามด้วยช่วยศึกษาพระและโยมร่วมกันพัฒนาศาสนาช่วยคนให้พ้นภัย ต่อไปนี้ก็ขอให้ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ตั้งใจรับพรจากอาตมาภาพเป็นลำดับไป ขออำนาจพระไตรรัตน์เป็นฉัตรกั้น ให้ญาติโยมทุกท่านจงพินโยสโมสร เจริญในชาติศาสนาสถาพร เกลียดกระจรคำลือชาทั่วสากล ปรารถนาสิ่งใดในความคิด จงสำเร็จด้วยคุณบุญกุศล แม้ภัยพานผ่านมาจราจนจงผ่านพ้นประสบสุขทุกท่านเทอญและขอให้บรรดาเราท่านทั้งหลายทั้งฝ่ายบรรพชิตทั้งฝ่ายฆราวาสญาติโยมพากันพัฒนาพยายามพัฒนาอบรมจิตอบรมใจของตนเองให้เป็นจิตใจที่ใสสะอาดในเวลาเช้าใจขาวเวลาเพลใจเย็นเวลาค่ำใจชุ่มฉ่ำเวลากลางคืนใจสุขสดชื่น ใจจิต ในเวลาทำกิจการงานทั้งหลายและขอฝากธรรมะ เป็นปกิณกธรรมตอนสุดท้ายอีกว่าเสียใจไปนรก ดีใจไปสวรรค์เย็นใจไปนิพพาน เพราะฉะนั้นจงพากันทำดีกันไว้เถิดจะเกิดสุขสิ้นจากทุกข์สบโชคใจที่ใฝ่หาได้รับผลกุศลกรรมล้ำนำพาทั้งชาตินี้ชาติหน้าผาสุขเอ่ยขอเจริญพร